สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมกับอาจารย์เดียที่จะทำนายในศาสตร์ของ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ จะมาทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านที่เกิดในแต่ละราศีประจำเดือนพฤษภาคม มาดูกันนะคะว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะของท่านที่เกิดราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ เราตามกันมาดูเลยว่าจะเป็นไพ่ใบไหน เป็นไพ่ใบนี้ค่ะหนึ่งไม้เท้าสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีมีน ถือได้ว่ากำลังมีสิ่งเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องระหองระแหงกันมา สำหรับบางเรื่องที่หนักมันก็อาจจะจบสิ้นไป แต่ว่าสิ่งที่จบสิ้นนั้นแม้จะทำให้เรารู้สึกเสียใจ แต่กลับกลายเป็นว่าเราได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยหากใครอกหักช้ำรักมาก่อนสิ่งที่จะเข้ามาใหม่สำหรับเราเนี่ยก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เป็นคนที่ใช่มากขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไปนะคะ มีเกณฑ์สูงที่คุณจะสมหวังดังใจในเรื่องของความรัก แล้วก็การคิดดีเริ่มทำอะไรด้วยกันเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จกลายเป็นรุ่งทั้งรักรุ่งทั้งงานเลยแบบนี้น่ายินดีมากเลยค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดดอกจัน 33621 แล้วก็โทรออกทีนี้ก็ได้ทราบกันแล้วว่าเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ